เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลล์พรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้ผมจะพามารีวิวรถสไตล์ classic bike นะครับลูกค้านะ สวยๆเลยนะฮะเจ้าคันนี้นะฮะเป็นรุ่น CYCLONE RE สาม สี่ร้อย ซี ซี นะฮะลูกค้านะอ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันหน่อยว่ารถจะสภาพแบบไหนนะฮะโดยรวมรถสวยครับลูกค้านะมีของแต่งอะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะลูกค้านะมีแฮนด์แต่งมาให้หนึ่งอย่างนะครับผมนะชุดสีเดิมๆนะลูกค้าเป็นสีดำเงาสวยๆแบบนี้เลยอาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สามร้อยเจ็ดสิบแปด ซีซี เป็นระบบหัวฉีดแล้วนะฮะคันนี้ได้มาเป็นท่อเดิมนะท่อคู่เลย สอง ออก สอง ครับลูกค้าสวยๆนะฮะไฟหน้า แอล อี ดี สว่างสว่างเลยนะฮะดอกยางหน้าหลังมีมาให้แบบเต็มๆครับลูกค้าระบบเบรก เอ บี เอส ใช้ทำงานได้ปกติเลยนะฮะเครื่องยนต์ฝั่งนี้สะอาดกริบเลยครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะฮะคันนี้เลขไมล์ไม่เยอะครับลูกค้าเลขไมล์อยู่แค่หมื่นต้นๆเท่านั้นนะ เลขไมล์นะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะฮะ ใครที่กำลังหาไซโคลนขับขี่อยู่นะครับและเป็นสีดำนะใครที่เล็งสีดำไว้ผมแนะนำเลยนะฮะเข้ามาแล้วนะแล้วก็มีไฟเลี้ยวหน้าหลังแต่งมาให้ด้วยอ่ะลืมบอกนะฮะมาฟังเสียงท่อกันหน่อยดีกว่านะครับ โอ้โหสตาร์ทโคตรง่ายครับผมเครื่องนิ่มๆนุ่มๆเลย ขับขี่ได้ดีมากนะฮะ อ่าประมาณนี้เลยนะฮะ รอบเดินนิ่งๆไม่มีสะดุดเลยนะฮะอ่าเดี๋ยวผมแจ้งตรงรอยตรงตัวถังนะฮะอาจจะมีเล็กน้อยนะครับตามการใช้งานนะฮะแต่ว่าโดยรวมรถสภาพสวยอยู่เลยนะฮะพร้อมขับขี่ครับผม เจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะครับหากใครสนใจนะฮะช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ